รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลย ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาด้วง เสนอวิดีทัศน์ประกอบการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่อง การเขียน โดยนายมัทนูชมพล ครูศูนย์การเรียนชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาด้วง ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับ เข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องการเขียนนะครับ การเขียนประกอบไปด้วยสี่หัวข้อเรื่อง หนึ่ง หลักการเขียน การใช้ภาษาในการเขียน สอง หลักการเขียนแผนภาพแสดงความคิด สาม หลักการเขียนเพื่อการสื่อสารประเภทต่างๆ สี่ การปฏิบัติงานเป็นผู้มีมารยาทในการเขียน และมีนิสัยรักการเขียน เรื่องที่หนึ่งนะครับ หลักการเขียน การใช้ภาษาในการเขียน การเขียนคือการใช้ความสามารถหรือทักษะทางหนึ่ง ด้วยการจดบันทึก เพื่อถ่ายทอดความรู้ความคิด และอารมณ์ต่างๆของผู้เขียนไปสู่ผู้อ่าน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจตามที่ผู้เขียนต้องการ ต่อมานะครับ เรามาดูคุณลักษณะของนักเขียนที่ดี ว่านักเขียนที่ดีต้องปฏิบัติตนอย่างไร หนึ่ง มีความรู้ในเรื่องที่เขียน ผู้ที่มีความรอบรู้ย่อมจะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆออกมาได้อย่างมีสาระแก่นสาร สามารถหยิบยกประเด็นต่างๆมาเขียนตามที่ตนเองรู้ ทำให้ผู้อ่านเกิดความเชื่อถือศรัทธาต่อสารนั้นๆ สอง มีศิลปะในการใช้ถ้อยคำสำนวน ผู้ส่งสารด้วยการเขียนจะต้องเลือกใช้ถ้อยคำสำนวน ภาษาให้เหมาะสมกับเพศ วัย ความรู้ และประสบการณ์ของผู้รับสารด้วย สาม มีความรับผิดชอบในงานเขียนตนเอง ผู้เขียนจะต้องมั่นใจว่าสารที่ตนเขียนออกไปนั้นมีความถูกต้อง การแสดงความคิดเห็นต่างๆ ต้องอยู่บนรากฐานของเหตุและผลของปัญหาต่างๆ สี่ มีความประณีต ผู้ส่งสารด้วยการเขียนต้องมีความสุขุมรอบคอบ ระมัดระวังเกี่ยวกับการเลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมกับรากฐานทางสังคม ขนบธรรมเนียม และประเพณีอันดีงามของผู้รับสาร ห้า มีวิสัยทัศน์ ผู้ส่งสารต้องมีความคิดกว้างไกล ความคิดเห็นไม่คับแคบ ผู้เขียนที่มีวิสัยทัศน์เมื่อส่งสารออกมา ย่อมทำให้ผู้รับสารรับประโยชน์มากกว่าสารของผู้ที่ขาดวิสัยทัศน์ หรือความคิดคับแคบ หก มีความมานะพยายาม ผู้ส่งสารด้านการเขียนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ มักจะผ่านความมานะพยายามอดทน และฝึกฝนการเขียนของตนอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด สามารถเลือกรูปแบบและวิธีการเขียนได้เหมาะสมกับเนื้อหาและโอกาส ต่อมานะครับ เรามาดูหลักการเขียนว่าการเขียนมีหลักการที่ควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง หนึ่ง เขียนให้ชัดเจน อ่านง่าย เป็นระเบียบ สอง เขียนให้ถูกต้อง สะกด การันต์ วรรณยุกต์ สาม ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล สี่ ใช้ภาษาที่ง่ายๆสั้นๆ กระทัดรัด สื่อความหมายเข้าใจได้ดี ห้า ใช้ภาษาเขียนที่ดี ไม่ควรใช้ภาษาพูด ภาษาโฆษณา หรือภาษาที่ไม่ได้มาตรฐาน เรามาดูการใช้ภาษาในการเขียนนะครับ ว่ามีหลักการอะไรบ้าง หนึ่ง เขียนให้อ่านง่ายและเข้าใจง่าย สอง เขียนสะกดการันวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง สาม การเขียนให้ได้ใจความดี ไม่เข้าใจยาก ยกตัวอย่างนะครับ เขามารับประทานข้าวเย็นที่นี่เสมอ ควรแก้เป็นข้าวมื้อเย็น เพื่อให้ดูเป็นคำที่สุภาพ และได้ใจความมากยิ่งขึ้น อีกตัวอย่างนะครับ จะทำอะไรก็ทำเสียหมด ควรแก้เป็น จะทำอะไรก็เสียหายหมด เพื่อให้ได้ใจความดีขึ้น ข้อความชัดเจน และเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น สี่ ใช้ภาษาสั้นๆ ง่ายๆ กระทัดรัด ไม่เขียนเยินเยอะเกินจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น รัฐบาลได้ทำความตกลงเรื่องขายข้าวกับประเทศในยุโรปแล้ว เราควรเปลี่ยนเป็นรัฐบาลตกลงเรื่องขายข้าวกับประเทศในยุโรปแล้ว เพื่อให้กระทัดรัดและไม่เยินเยอะเกินไป ห้า ใช้ภาษาให้ถูกแบบแผนการใช้ภาษา หลีกเลี่ยงใช้คำหรือสำนวนมาปะปนกับภาษาต่างประเทศเช่น เขามีสไตล์การพูดที่เอ็กไซต์มาก ควรเปลี่ยนเป็นเขามีลีลาในการพูดสนุกตื่นเต้นมาก อีกตัวอย่างนะครับ เธอไปกรุงเทพโดยรถทัวร์ปรับอากาศ ควรเปลี่ยนเป็นเธอโดยสารรถประจำทางปรับอากาศไปกรุงเทพ เพื่อให้ถูกแบบแผนการใช้ภาษา เรามาดูต่อกันเรื่องที่สองนะครับ หลักการเขียนแผนภาพแสดงความคิด แผนภาพความคิดเป็นการแสดงความรู้ความคิดโดยใช้แผนภาพ หรือจัดความคิดรวบยอด นำหัวข้อเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาแยกเป็นหัวข้อย่อย แล้วนำมาจัดลำดับเป็นแผนภาพ แนวคิดเกี่ยวกับแผนภาพความคิด หนึ่ง เราใช้แผนภาพความคิดเมื่อเราพบว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆ อยู่กระจัดกระจาย นำข้อมูลต่างๆ มาเชื่อมโยงเป็นแผนภาพความคิด ทำให้เกิดความเข้าใจเป็นความคิดรวบยอด สอง แผนภาพความคิดจะจัดความคิดให้เป็นระบบ รวบรวมและจัดลำดับเป็นข้อเท็จจริง นำมาจัดเข้าเป็นหมวดหมู่ สาม การนำความคิดหรือข้อเท็จจริงมาเขียนเป็นแผนภาพจำ ทำให้จำเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้น ดีกว่าการอ่านตำราหลายๆเรื่อง สี่ แผนภาพความคิดจะใช้ผังที่เป็นสัญลักษณ์ และคำพูดมาสร้างแผนภาพ ทำให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าการทำแผนภาพความคิดมีประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยบูรณาการความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ สอง ช่วยพัฒนาความคิดรวบยอดให้ชัดเจนขึ้น สาม ช่วยเน้นองค์ประกอบลำดับของเรื่อง สี่ ช่วยพัฒนาการอ่าน การเขียนและการคิด ห้า ช่วยวางแผนในการเขียนและปรับปรุงการเขียน เมื่อนักศึกษาได้รู้ถึงประโยชน์ของการเขียนแผนภาพความคิดกันไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการสร้างแผนภาพความคิดกันนะครับ การสร้างแผนภาพความคิดหรือการออกแบบแผนภาพความคิด เป็นการสร้างสรรค์อย่างหนึ่ง ผู้สร้างแผนภาพความคิดอาจใช้งานศิลปะเข้ามาช่วย โดยวาดภาพประกอบด้วยทำให้แผนภาพความคิดน่าสนใจ และทำให้เห็นแผนภาพชัดเจนขึ้น การสร้างแผนภาพความคิดจะนำมาใช้ในการทำงานร่วมกัน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ทำให้รู้จักการวางแผนงาน การกำหนดงานที่จะต้องปฏิบัติ และเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น นักศึกษาครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการสร้างแผนภาพความคิดกันบ้างนะครับ ขั้นตอนการสร้างแผนภาพความคิดมีดังนี้ หนึ่ง กำหนดชื่อเรื่องหรือความคิดรวบยอดสำคัญ สอง ระดมสมองที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องหรือความคิดรวบยอดสำคัญเป็นคำหรือวลีสั้นๆ และจดบันทึกไว้ สาม นำคำหรือวลีที่จดบันทึกที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันมาจัดกลุ่ม สี่ ตั้งชื่อกลุ่มคำเป็นหัวข้อย่อยและเรียงลำดับกลุ่มคำ ห้า ออกแบบแผนภาพความคิดโดยเขียนชื่อเรื่องไว้กลางหน้ากระดาษ แล้ววางชื่อกลุ่มคำรอบชื่อเรื่อง นำคำที่สนับสนุนวางรอบชื่อกลุ่มคำ แล้วใช้เส้นโยงกลุ่มคำให้เห็นความสัมพันธ์ เส้นโยงอาจเขียนคำอธิบายก็ได้ กลุ่มคำอาจแสดงด้วยภาพประกอบ รูปแบบของแผนภาพความคิดแบ่งเป็นสามรูปแบบคือ หนึ่ง แผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่ม สอง แผนภาพความคิดแบบความคิดรวบยอด สาม แผนภาพความคิดแบบการจัดลำดับ เรามาดูรูปแบบที่หนึ่งกันเลยนะครับ แผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่มหมายถึงการยึดความคิดรวบยอดเป็นสำคัญ และจัดกลุ่มตามลำดับความคิดรวบยอดย่อยออกไป ต่อไปเรามาดูตัวอย่างแผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่มกันนะครับ แผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่มมักเป็นแผนภาพกิ่ง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ หัวข้อคือเรื่องสิ่งแวดล้อมประกอบด้วย สัตว์ ต้นไม้ หินและดิน น้ำ เริ่มจากสัตว์ ใช้เนื้อเป็นอาหาร และใช้ทำงาน ต้นไม้ เส้นใยทำเสื้อผ้า ส่วนไม้ใช้สร้างบ้าน หินและดิน ดินนำมาใช้ปลูกต้นไม้ ส่วนหินใช้สร้างบ้าน และสุดท้ายคือน้ำ ใช้สำหรับดื่ม และใช้ทำความสะอาด ต่อไปคือแผนภาพความคิดแบบความคิดรวบยอด หมายถึงรูปแบบความคิดหลัก และมีข้อเท็จจริงที่จัดแบ่งเป็นระดับขั้น มาสนับสนุนความคิดหลักเช่น การกล่าวถึงลักษณะ การบรรยาย การรวบรวม การแก้ปัญหา การเปรียบเทียบ เป็นรูปแบบของความคิดรวบยอด แผนภาพความคิดแบบรวบยอด แบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง การจัดความคิดเป็นหมวดหมู่ สอง ตารางเปรียบเทียบ เอาละครับนักศึกษา เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแผนภาพความคิดแบบความคิดรวบยอดกันนะครับ เริ่มจากการจัดความคิดเป็นหมวดหมู่ มีลักษณะดังตัวอย่างต่อไปนี้ หัวข้อคือพาหนะที่ใช้ในการคมนาคม ประกอบด้วยทางบก ทางน้ำและทางอากาศ พาหนะทางบกประกอบด้วย รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถลาก รถไฟ พาหนะทางน้ำประกอบด้วย เรือสำเภา เรือยนต์ พาหนะทางอากาศประกอบด้วย เฮลิคอปเตอร์ บอลลูน เครื่องบิน เมื่อนักเรียนได้ดูตัวอย่างของการจัดความคิดเป็นหมวดหมู่กันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างแผนภาพความคิดแบบตารางเปรียบเทียบกันบ้างดีกว่านะครับ นี่เป็นตัวอย่างแผนภาพความคิดแบบตารางเปรียบเทียบ การทำงานของคนและคอมพิวเตอร์ มีตัวอย่างดังต่อไปนี้ สิ่งที่เหมือนกันของการรับข้อมูล สิ่งที่ต่างกันสำหรับคน สามารถรับข้อมูลผ่านอวัยวะต่างๆ ได้แก่ ตา หู จมูก ผิวหนัง ลิ้น ส่วนคอมพิวเตอร์นั้นจะรับข้อมูลผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ได้แก่ เมาส์ แป้นพิมพ์ เครื่องสแกน ไมโครโฟน สิ่งที่เหมือนกันของการประมวลผลข้อมูล สิ่งที่ต่างกันสำหรับคน ประมวลผลข้อมูลโดยการคิดผ่านสมอง ส่วนคอมพิวเตอร์นั้นจะประมวลผลข้อมูลโดยการคำนวณผ่าน ซี พี ยู สิ่งที่เหมือนกันของการแสดงผลข้อมูล สิ่งที่ต่างกันสำหรับคน สามารถแสดงผลข้อมูลผ่านอวัยวะต่างๆ เช่น ตา ปาก มือ ร่างกาย ส่วนคอมพิวเตอร์นั้นจะแสดงข้อมูลผ่านอุปกรณ์ต่างๆ เช่น จอภาพ ลำโพง เครื่องพิมพ์ เมื่อนักศึกษาได้เรียนรู้ถึงแผนภาพความคิดแบบตารางเปรียบเทียบกันไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องแผนภาพความคิดแบบการจัดลำดับกันต่อดีกว่านะครับ แผนภาพความคิดแบบการจัดลำดับนั้นหมายถึง การจัดลำดับจะเป็นการจัดลำดับเหตุการณ์ การจัดลำดับตามกาลเวลา การจัดลำดับ การกระทำก่อนหลัง หรือการจัดลำดับตามกระบวนการ มีการเริ่มต้นและการสิ้นสุด ตัวอย่างแผนภาพความคิดแบบการจัดลำดับ เช่น แผนภาพโครงเรื่องประกอบไปด้วย ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ เหตุการณ์ สาระสำคัญ และข้อคิด เอาละครับนักศึกษาเรามาดูเรื่องที่สามกันต่อเลยนะครับ เรื่องที่สามหลักการเขียนเพื่อการสื่อสารประเภทต่างๆ การเขียนเพื่อการสื่อสารประกอบด้วยการเขียนประเภทต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การเขียนเรียงความ มาดูกันสิครับว่าการเขียนเรียงความมีลักษณะอย่างไร และมีเทคนิคการเขียนอย่างไรบ้าง เรียงความคืออะไร เรียงความจัดเป็นงานเขียนร้อยแก้วชนิดหนึ่ง ที่ผู้เขียนมุ่งถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้ ความคิด ความรู้สึก และทัศนคติในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยใช้ถ้อยคำสำนวนที่เรียบเรียงอย่างมีลำดับขั้น และมีความสละสลวย นักศึกษาครับ เรียงความจะประกอบไปด้วยส่วนประกอบสำคัญสามส่วนได้แก่ คำนำ เนื้อเรื่อง และสรุป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละส่วนประกอบนั้นมีลักษณะอย่างไร ส่วนประกอบแรกเราเรียกว่าคำนำ คำนำจะทำหน้าที่ในการเปิดประเด็นเพื่อเข้าสู่เนื้อเรื่อง มักจะมีความยาวประมาณ สามถึงห้า บรรทัด ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญในการดึงดูดความสนใจของผู้อ่าน ส่วนที่สองเป็นส่วนของเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องถือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเรียงความ เพราะว่าเป็นส่วนที่ต้องแสดงความรู้ ความคิดเห็นให้กับผู้อ่านได้ทราบ ซึ่งการเขียนเนื้อเรื่องออกมาให้ดีนั้น จะต้องมีการเขียนตามโครงเรื่องที่เราวางไว้ และมีการอธิบายอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ตามประเด็นสำคัญต่างๆ ซึ่งการเขียนเนื้อเรื่องให้มีความน่าสนใจนั้น จะต้องมีการหยิบยกเอาอุทาหรณ์ ตัวอย่าง ทฤษฎี สถิติ คำกล่าวของบุคคลต่างๆ หลักปรัชญา หรือสุภาษิตคำพังเพย มาสนับสนุนงานเขียนของเราให้มีความน่าเชื่อถือด้วย นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้เขียนต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือ การเลือกใช้โวหารในการเขียน เพื่อให้งานเขียนนี้มีความน่าสนใจ และถือเป็นการเลือกใช้ภาษาได้อย่างสร้างสรรค์ ส่วนสุดท้ายของเรียงความก็คือส่วนสรุป ส่วนสรุปจะทำหน้าที่ในการกล่าวสรุปสาระสำคัญ เพื่อเน้นย้ำในสิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะบอกกับผู้อ่าน มักใช้คำไม่มากนัก แต่สามารถสื่อความหมายได้ชัดเจนและตรงประเด็น มักมีความยาวประมาณ ห้าถึงแปด บรรทัด ต่อมาเรามาเรียนรู้ในหัวข้อที่สองกับเรื่องการเขียนย่อความนะครับ การเขียนย่อความคือการเก็บใจความสำคัญของเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และนำมาเขียนเรียบเรียงใหม่ ให้ได้ใจความครบถ้วนด้วยสำนวนของผู้เขียนเอง และเขียนให้ถูกต้องตามหลักย่อความ หลักการย่อความมีหลักการทั่วไปดังต่อไปนี้ หนึ่ง การย่อตามรูปแบบการย่อความแบบต่างๆ กำหนดไว้ในหัวข้อแบบการย่อความ สอง อ่านข้อความที่จะย่ออย่างน้อยสองครั้ง ครั้งแรกจับใจความให้ได้ว่าเรื่องอะไร หรือใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ครั้งที่สอง จับใจความให้ละเอียดขึ้น และพิจารณาว่าอะไรเป็นใจความสำคัญ สาม พิจารณาเก็บเฉพาะใจความสำคัญ หรือเก็บใจความประกอบที่จำเป็น สี่ นำเฉพาะใจความสำคัญที่เก็บไว้มาเรียบเรียงใหม่ ด้วยภาษาของตนเอง ตามรูปแบบที่กำหนด ห้า ความสั้นยาวของการย่อความไม่สามารถกำหนดอัตราส่วนได้ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการย่อ กระบวนการคิดในการย่อความนะครับ ในการย่อความผู้ย่อต้องจัดกระบวนการคิดในการย่อความ ซึ่งมีลำดับขั้นตอนที่สำคัญหลายขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ต้องคิดวิเคราะห์เรื่องที่นำมาย่อว่าเป็นงานเขียนชนิดใดเช่น บทความ นิยาย นิทาน เรื่องสั้น บทร้อยกรอง สอง พยายามคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับรายละเอียดของเนื้อหาตามประเภทของงานเขียนต่างๆ เช่น ถ้าเป็นบทความต้องแยกว่าตอนใดแสดงข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็น หรือแสดงอารมณ์ สาม ต้องตีความว่าผู้เขียนมีจุดประสงค์อะไรในการเขียน หรือพูด หรือวิเคราะห์ สารที่ส่งออกมา สี่ ต้องพิจารณาใจความสำคัญพลความ ซึ่งอาจจะดูจากประโยชน์ที่เป็นข้อความรู้ หรือข้อคิดเห็นที่ปรากฏในงานเขียนนั้น รูปแบบการเขียนย่อความนะครับ เรื่องที่จะย่อมีหลายรูปแบบเช่น บทความ จดหมาย โอวาท แต่ละรูปแบบมีการขึ้นต้นเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่น แบบบทความสารคดี ตำนาน นิทาน นิยาย เรื่องสั้น ให้นักศึกษาเขียนคำนำย่อความตามนี้เลยนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ย่อหน้าแรกให้นักศึกษาใส่ประเภทที่เราจะย่อความลงไป ถ้าสมมติย่อบทความ เราก็จะเขียนว่าย่อบทความเรื่อง ตามด้วยชื่อเรื่อง ของก็คือของใครครับ ชื่อผู้แต่งนั่นเองครับ จากนะครับ จากสำนักพิมพ์อะไร ต่อมาย่อหน้าที่สอง ตามด้วยคำว่า ความว่า แล้วเราก็นำเนื้อความที่เราย่อเอาไว้มาเขียนลงได้เลย เพราะฉะนั้นหนึ่งย่อความนะครับ จะมีสองย่อหน้า ตัวอย่างรูปแบบที่สองนะครับ แบบของประกาศ แจ้งความ แถลงการ ระเบียบคำสั่ง เขียนคำนำย่อความได้ดังนี้นะครับ ก็คือย่อหน้าที่หนึ่งใช่ไหมครับ ย่อหน้าที่หนึ่งจะเป็นคำนำ เราก็จะดูประเภทเรื่องที่เราจะมาทำการย่อ อย่างเช่น เราย่อประกาศนะครับ ย่อหน้าที่หนึ่ง ย่อหน้าเข้ามานิดนึง ย่อประกาศเรื่อง ใส่ชื่อเรื่องของนะครับ ของสำนักพิมพ์อะไร แล้วก็ลงวันที่นั้นๆ ต่อมาย่อหน้าที่สองก็คือเนื้อความ ความว่าตามด้วยเนื้อเรื่องที่เราทำการย่อ เพราะฉะนั้นหนึ่งย่อความนะครับ จะมีสองหน้า ต่อมาเรามาเรียนรู้ในหัวข้อที่สามกับเรื่องการแสดงความคิดเห็นสำหรับการเขียนแสดงความคิดเห็นนะครับ เป็นการเขียนที่ผู้เขียนจะต้องใช้เหตุผลและหลักฐานอ้างอิงมาประกอบนั่นเองเพื่อให้การแสดงความคิดเห็นของตนเองมีความน่าเชื่อถือและเป็นไปในทางสร้างสรรค์ ซึ่งรูปแบบการเขียนก็ได้แก่จดหมาย บทความ เรียงความ หรือการสอบข้อสอบอัตนัยนั่นเองครับ หลักการเขียนแสดงความคิดเห็น การเขียนแสดงความคิดเห็นประกอบไปด้วยสามส่วนสำคัญคือ หนึ่ง ที่มา คือส่วนที่เป็นเรื่องราวต่างๆ หรือต้นเรื่องที่แสดงความคิดเห็น ที่มาของการแสดงความคิดเห็น จะช่วยให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องแสดงความคิดเห็น จะช่วยให้ผู้รับสารเข้าใจ สอง ข้อสนับสนุน คือข้อเท็จจริง หลักการรวมทั้งข้อมูล มันเป็นความคิดเห็นของคนอื่น ที่ผู้แสดงความคิดเห็นนำมาประกอบ เพื่อให้ข้อคิดเห็นของตนมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ สาม ข้อสรุป คือสิ่งที่ต้องการสื่อให้ผู้อื่นฟัง หรือผู้อ่านยอมรับหรือนำไปปฏิบัติ ข้อสรุปอาจเป็นข้อเสนอแนะ ข้อสันนิษฐาน หรือการประเมินค่าที่ผู้คิดเห็นนำมาเสนอ สำหรับขั้นตอนการเขียนแสดงความคิดเห็นมีขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง สรุปประเด็นสำคัญ หรือตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องการแสดงความคิดเห็น สอง พิจารณาว่าตนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนั้นอย่างไร สาม นำเสนอความคิดเห็นของตนเอง โดยมีข้อสนับสนุนหรือเหตุผลอย่างเพียงพอ สี่ จัดลำดับความคิดอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง เรื่องที่สี่ การเขียนชี้แจง การเขียนชี้แจง เป็นการเขียนแสดงความคิดเห็นลักษณะหนึ่ง โดยมุ่งที่จะชี้แจงข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตลอดจนชี้แจงความคิดเห็นในทางสร้างสรรค์ จุดมุ่งเน้นของการชี้แจง หนึ่ง เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด และแก้ไขการเข้าใจผิดของผู้อ่าน สร้างขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด หรือต้องการให้ผู้อ่านเข้าใจในสิ่งนั้นๆ สิ่งที่เราต้องการจะแจ้งให้เข้าใจตรงกันนะครับ จึงเกิดการเขียนชี้แจงขึ้น ต่อมาข้อที่สอง เพื่ออธิบายเรื่องที่มีอยู่แล้วให้ชัดเจน ก็คือเหมือนการใส่รายละเอียดต่างๆ ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น สาม เพื่อชี้แจงเรื่องที่ต่างไปจากการปฏิบัติโดยปกติ หรือชี้แจงเรื่องเฉพาะของหน่วยงานนั้นๆ ต่อมาเรามาดูนะครับ วิธีการเขียนชี้แจง หนึ่ง ให้ข้อเท็จจริง โดยมีข้อมูลหลักฐานและเหตุผล สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีหลักฐานและเหตุผลนะครับ สอง สร้างความเข้าใจให้ตรงกันระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสาร สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ หรือจุดมุ่งหมายนะครับ ในการเขียนก็คือว่าผู้อ่านต้องเข้าใจตรงกัน ป้องกันการเข้าใจผิดนั่นเอง และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสาม ภาษาที่ใช้นะครับ เราต้องมีความตรงประเด็น กระจ่างและมีความชัดเจน ต่อไปจะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อที่สี่ การปฏิบัติงานเป็นผู้มีมารยาทในการเขียน และมีนิสัยและการเขียน หลักการเขียน การเขียนเพื่อสื่อความหมายให้ผู้อื่นเข้าใจ ตามที่ต้องการนั้น มีความจำเป็นต้องระมัดระวังให้มาก เกี่ยวกับการใช้ภาษา ควรใช้ถ้อยคำที่คนอ่านอ่านแล้วเข้าใจทันที เขียนด้วยลายมือที่ชัดเจน อ่านง่ายเป็นระเบียบ ใช้ภาษาให้ถูกต้องตามหลักการเขียน ใช้คำเหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลด้วย ลักษณะการเขียนที่ดีมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง การเขียนให้สะอาด เรียบร้อย ลายมือชัดเจน อ่านง่าย สอง เขียนสะกดการันวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง สาม ควรเขียนให้ได้ใจความดี ชัดเจน ไม่กำกวม สี่ ใช้ภาษาง่ายๆ สั้นกระทัดรัดได้ใจความ ห้า ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะเหมาะสม มีความหมายดี หก ใช้ภาษาให้ถูกแบบแผนการใช้ภาษา มารยาทในการเขียนนะครับ หนึ่ง เขียนด้วยลายมือที่บรรจง สอง เลือกใช้กระดาษที่สะอาดเรียบร้อย สาม เขียนอ้างอิงแหล่งข้อความที่คัดลอกมาใช้ สี่ เลือกใช้ถ้อยคำที่สุภาพเหมาะสมกับบุคคลและกาลเทศะ ห้า ไม่ต่อเติม แก้ไขภาพข้อความของผู้อื่น โดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาต เป็นยังไงบ้างครับนักศึกษา สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่นักศึกษามากเลยนะครับ นักศึกษาครับ ก่อนจากกันวันนี้ครูมีแบบฝึกหัดหลังการเรียน ให้นักศึกษาได้ลองทำกันดูสามข้อ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งจงบอกคุณลักษณะของนักเขียนที่ดีมาอย่างน้อยห้าข้อ ข้อสองแผนภาพความคิดคืออะไร จงอธิบาย ข้อสามบอกองค์ประกอบของเรียงความมีกี่อย่างอะไรบ้าง ครูจะให้เวลานักศึกษาทำสิบห้านาทีนะครับ ครับนักศึกษาทำเสร็จกันหรือยังครับ ถ้าทำเสร็จแล้วเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันนะครับ ครับ เรามาดูคำตอบของแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งจงบอกคุณลักษณะของนักเขียนที่ดีมาอย่างน้อยห้าข้อ หนึ่ง มีความรู้ในเรื่องที่เขียน สอง มีศิลปะในการใช้ถ้อยคำสำนวน สาม มีความรับผิดชอบในงานเขียนตนเอง สี่ มีความประณีต ห้า มีวิสัยทัศน์ มาต่อข้อสองกันเลยนะครับ แผนภาพความคิดคืออะไร จงอธิบาย แผนภาพความคิดเป็นการแสดงความรู้ความคิดโดยใช้แผนภาพหรือจัดความคิดรวบยอดนำหัวข้อของเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาแยกเป็นหัวข้อย่อย และนำมาจัดลำดับเป็นแผนภาพ มาเฉลยข้อที่สามต่อเลยนะครับ ข้อสามบอกองค์ประกอบของเรียงความมีกี่อย่างอะไรบ้าง องค์ประกอบของเรียงความมีสามอย่างนะครับ หนึ่ง คำนำ สอง เนื้อเรื่อง สาม สรุป ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ฟังครูบรรยายและทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะครับ นักศึกษาเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการเขียนสำคัญกับเราอย่างไร การที่นักศึกษาจะเขียนหนังสือให้ผู้อ่าน และให้คนอื่นอ่านสนุก หรืออ่านด้วยความพอใจ นักศึกษาต้องตระหนักรู้ในตนเองแต่ก่อนว่าเป็นผู้รู้ทางภาษาไทยเพียงพอที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นในด้านใด ครูหวังว่านักศึกษาจะนำเอาความรู้ในวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตของนักศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนของนักศึกษาเองให้ดียิ่งขึ้นครับ วันนี้นะครับครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ